เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของพระพุทธ
ของพระพุทธ
ถ้าเด็กไม่บริสุทธิ์
ถ้าเด็กไม่บริสุทธิ์
พระพุทธก็กุ้มใจ
พระพุทธก็กุ้มใจ
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของพระธรรม
ของพระธรรม
ถ้าเด็กระยำ
ถ้าเด็กระยำ
พระธรรมก็กุ้มใจ
พระธรรมก็กุ้มใจ
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของพระสงฆ์
ของพระสงฆ์
ถ้าเด็กนั่งงง
ถ้าเด็กนั่งงง
พระสงฆ์ก็เศร้าใจ
พระสงฆ์ก็เศร้าใจ
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของสัปเหร่อ
ของสัปเหร่อ
ถ้าเด็กเซ่อเซ่อ
ถ้าเด็กเซ่อเซ่อ
สัปเหร่อก็
สัปเหร่อก็
เศร้าใจ
เศร้าใจ
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของผีผี
ของผีผี
ถ้าเด็กเง่างี้
ถ้าเด็กเจ้างี้
ผีผีก็
ผีผีก็
อะไรเศร้าใจ
เศร้าใจ
เศร้าใจ
เศร้าใจครูครับ
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของพ่อแม่
ของพ่อแม่
ถ้าเด็กแย่ๆพ่อแม่ก็
ถ้าเด็กแย่ พ่อแม่ก็
เศร้าใจ เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของครูอาจารย์
ของครูอาจารย์
ถ้าเด็กเกียจค้าน
ถ้าเด็กเกียจค้าน
ครูอาจารย์ก็
ครูอาจารย์ก็เศร้าใจ
เศร้าใจเอาว่าอยากให้พระอาจารย์ว่าเด็กดีของใครอีก เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าเด็กเกียจค้าน
ถ้าเด็กเกียจค้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็
ผู้ใหญ่บ้านก็
เศร้าใจเอาเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
ของกำนัน
ของกำนัน
ถ้าเด็กอะไร ของกำถ้าเด็กนอนยัน
ถ้าเด็กนอนยัน
กำนันก็เศร้าใจ
กำนันก็เศร้าใจ
นี่ก็คือเด็กวังสามหมอใช่ไหม
ครับ
อันนี้นี่เด็กนี่ชื่ออะไรครับ อันนี้ที่อันนี้บอก
ชายอุปรัตมังสา
แล้วนี่คือ
บารานีตอจลัด
นี่คือเด็กอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
เด็กนัทธิดา
เอาได้ออกเด็กอะไรนะ
นัทธิดา
อันนี้ชื่ออะไรครับ
นัทธิดาทำหารผลยังไม่ได้เลย
แล้วใครอยู่ข้างหลัง
แสนสีมุนครับ
อะไรนะ
สีพงษ์แสนสีมุนครับ
ครับบอกใหม่
สิริพงษ์แสนสีมุน
สิริพงศ์อ๋อเด็กชายสิริพงศ์นี่เด็กชายอะไรครับ
ลูกรัตมังสา
นพรัตน์มังสา
บารานีดงจรัสครับ
นี่คือ อันนี้หลายรอบแล้วเลยอาย แค่นี้ก่อนนะ